Use a Zipline, Grind Rail and Grind Vine เพื่อนๆจะต้องไปใช้งาน Zipline Grind Rail แล้วก็ Grind Vine นะคะ Grind Vine คือเถาวัลย์ที่ใช้ขึ้นเมื่อกี้แล้วอันนี้ก็คือ Grind Rail ส่วน Zipline เนี่ยก็จะเป็น Zipline เขาเรียกอะไรนะ สลิงนะคะ ที่มันแบบว่าวางเป็นแนวนอนยาวๆค่ะ ลงโซนป่าจะหาง่ายนะคะ เดี๋ยวทรายจะเอาแผนที่ของ Zipline ให้ดูก่อนดีกว่า เพราะว่าใน fortnite.gg เนี่ยมันไม่มีแผนที่ของ Grind Rail แล้วก็ไม่มี Grind Vine นะคะ ดังนั้นเราจะดูแค่ Zipline แล้วกันค่ะ ทีนี้เรารู้จุดของ Zipline แล้วนะคะ ก็ไปขึ้น Zipline เราก็จะผ่าน quest แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องขึ้นทั้งหมดในตาเดียวกันนะคะ พวกนี้เนี่ยสามารถแยกตากันก็ได้ แต่ถ้าเกิดลงโซนป่าอย่างที่ไซบอกว่าเราลงที่ Rumble Ruin ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปขึ้น Grind Rail กับ Grind Vine ก่อน แล้วค่อยมาขึ้น Zipline เท่านี้ก็จะผ่านง่ายๆในตาเดียวกันค่ะ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ